ตรงตากไม่สูงผู้ปันแห้ง Tai Model channel ตั้งเซงวันเมื่อในคาเฮาเตมาแหลกลายปืนแผ่ข้อมูลลอง การให้สถานะคนเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมาย ตามมติครม ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในก็เป็นข่าวลีตีพี่น้องก้นตียิบไว้บัดโหหกปืนตีสูงและบัดโหศูนย์บุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนที่ไล่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยเป็นข้าวยามหึงเกิน สิบห้า ปี เมื่อเลี้ยวแน่ตั้งไทยเปิ้นกอเลยเปิดปันการยื่นขอใบสำคัญต่างดาวอำนั้นที่พี่น้องเขาห้องว่าพาสปอร์ตถาวรตามมติครมเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสียเย้าแลไหลลงไว้ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาในจึงมีผลบังคับใจหลังประกาศ สามสิบ วันว่าไหน เฮามาเฮียนฮู้จ้อมกันง่ายๆค่ะเนาะสังว่าเตเอาหนังสือเสียวก็มาอ่านในพี่น้องเขาเนี่ยก็มันก็เตยาวนายแล้วก็พี่น้องเขาบางก็ก็เต็มป้อป่องใจในนั้นขนาดเนาะเมื่อเหลียวในพี่น้องกำพองก็ป่องใจก็มีเย้าในค่ะเนาะเย้าก็กำพองก็ไปป้อป่องใจก็มีตั้งน้ำในค่ะเย้าก็คาเขาก็เตออกมาแหลกลายเย้าก็ซับเลี้ยงในพี่น้องเขาคือป้ออะไรเข้าใจกันแทงกำนึงในค่ะเนาะลาดกันเข้าใจง่ายๆก็เปิ้นเตเปลี่ยนปันอ่าจากบ้านโหหกหรือว่าโหศูนย์ตีเข้ามาอยู่เมืองไทยหึงเกินสิบห้าปีเสียวก็เปิ้นได้เปลี่ยนเป็นบ้านโหแปดในนั้นขนาดเนาะตามสถานะและเปลี่ยนสถานะต่างดาวเข้าเมืองตีถูกต้องตามกฎหมายเยาก็เตมีขั้นตอนแลอำป้อไหลใจข้าวยามหึงเหมือนเมื่อก่อนในนั้นขนาดเนาะเตไลไว้คืนอีกนึงนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ตั้งอำเภอก็เตมีคักตอนแล้วก็เตมีล็อกไลน์ในการเตรียมแผนนั่นขนาดเนาะการเตรียมการไว้ตอนตาหับมือในการยืนคำร้องขอมีสถานะต่างดาวในนั้นขนาดเนาะ มาโดยคักตอนมันค่ะเนาะมีสั่งพองนะคะ หนึ่งจูดตุ๋มก้นในบานผู้อันเกี่ยวข้องลวยลองในกำสื่อนะคะทางอำเภอเตไลลงกว่ากดทัดแจดลองหมั่นแมนเอกสารและหลักฐานคำร้อง เจอในจ่องมันหมั่นแมนก่อนตีเตใจตื้อในการยืน สอง กดทัดแจดเอกสาร หนึ่ง บัตรประจำตัวกลุ่มเป้าหมายเลขหกและเลขศูนย์ ทะเบียนบ้านทลสิบสามหรือทะเบียนประวัติทลสามสิบแปดขอแบบสำรวจที่ใจในการจัดทำทะเบียนประวัติเช่นใบครอบครัวอำนั้นใบสำรวจแปดเก้า ตรวจทัดแจดเย้าเอกสารถูกแมนตั้งอำเภอเตหมายไว้ไล่จือว่าเตจางยืนคำลองไล สี่ กดทัดแจดเย้าเอกสารอ่ำถูกแมนผู้ไลตีตรวจคัดแจ้งเอกสารเย้าอ่ำหมันแมนอ่ำเต็มทนตีลำลองมีข้อมูลอ่ำหมันแมนขาดหายเหมือนหนังอ่ำไรแต้มไว้ข้อมูลตีแจงแรงเหมือนหนังสถานตีเกิดอ่ำไรลาดไว้ในปีพศตีเข้ามาเมืองไทย เย้าก็อ่ำไรบอกว่าเกิดเมืองไทยหรือว่าเกิดตีไหลในนั้นขนาดเนาะเย้าก็แทงอันนึงก็ข้อมูลจือปอจือแม่อาเต อำตรงกันหรือว่าข้อมูลที่มันอำถูกแม่นนั่นขนาดเนาะก็อันนี้ก็เตเลยกาแก้ไขไว้นะคะห้านัดหมายแก้ไขเอกสารอำเภอเตไลนัดหมายวันเวลาในการนัดกาแก้ไขเอกสารอำนั้นไลหางแฮนเอกสารเหมือนหนังเอกสารในการแก้ไขและพยานในการรับรองนะคะเนาะเย้าก็เตไลยืนคำลองแก้ไขสั่งว่าแก้ไขเย้าหลีงามก็รอยืนคำลองในการยืนสถานะต่อกว่านะคะเนาะสั่งว่าเจ้าโตใครยืนก็ไลอ่ำใครยืนก็ไลในนั่นขนาดเนาะอันนี้ก็อ่าเป็นสิทธิ์ของเจ้าของตัวเก่าในนั้นขนาดเนาะสั่งว่าอ่ำยืนก็ใจบัตรหกหกหรือว่าเลขศูนย์กาเหมือนเก่าก็ไลอยู่นะครับก้อยกะว่าเมื่อเหลียวในเปิ้นก็เปิดโอกาสปันสำหรับคนที่ใครยืนขอสถานะต่างดาวที่เขาเมืองที่มันถูกต้องตามกฎหมายในนั้นขนาดเนาะสั่งว่ายืนยืนไว้ในก็เฮาก็เตไลหางแฮนเหมือนหนังตีลาดไว้เมื่อไกลนั่นขนาดเนาะก็เตเป็นบัตรประจำตัวของเฮาทลสิบสามหรืออำนั้นทลสามสิบแปดขอในค่ะเนาะแล้วก็ใบสำรวจอาจจะเป็นใบทะเบียนประวัติหรือว่าใบครอบครัวนั่นขนาดเนาะเยาก็ทางอันก็คือใบสำรวจแปดเก้าในนั้นขนาดเนาะของมาสิบปีนะครับอันนี้เฮาก็ติเลยหางเฮียนไว้นะครับเนาะตอนตาเตเอากายืนในการเตยืนคำลองนั่นขนาดเนาะเปิ้นเตตรวจสอบแล้วก็หางเฮียนเอกสารไว้ทางกำนึงในนั้นขนาดเนาะอันนี้ก็เฮาเตรียมไว้ตอนตาเตเอากายืนตีปหลวงหรือว่าผู้ใหญ่บ้านตามบัตรที่เฮาอยู่นั่นทางกำนึงในนั้นขนาดเนาะสั่งว่าเปิ้นเปิดคือยืนเย้าในก็เฮาก็เตเลยกายืนตีอำเภอเพื่อตียืนขอสถานะต่างดาวหรือว่าขอพาสปอร์ตถาวรในที่พี่น้องเขาเข้าใจนั่นค่ะเนาะตีลำลองค่ะเนาะใครคือพี่น้องเขาป่องใจแล้วก็ถ่อมตัวข้อมูลดีๆในค่ะเนาะอย่าไปลาลีอ่าลาดข้อมูลที่มันอันอำป้อหมันแม่นเฮาก็ลาดในกันกะมันได้เฮ็ดให้พี่น้องเขาบางก็เข้าใจผิดแล้วก็เข้าใจข้อมูลมันผิดผิดพลาดกะในนั้นขนาดเนาะเอาค่ะอันนี้ก็ใครฝากไว้อีกนึงในค่ะเนาะสั่งว่ามันมีข้อมูลอัปเดตหรือว่าข้อมูลใหม่ๆจังหือค่ะเขาเตออกมาลาดในพี่น้องเขาแทงกำนึงในค่ะเนาะไปสืบตัวคลิปวิดีโอใหม่กะตั้งหน้าพร้อมกันในค่ะเนาะตอนตามเมื่อในใหม่สูงกูก็ค่ะ